นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องบ่วงเสน่หา พิศวาสร้อนตอนที่ 2 พลอยจันทร์รู้ว่าวันนี้จะต้องเกิดขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอน วันที่มีคนมาเต็มบ้าน วันที่เธอจะต้องถูกจับไปลงโทษ โทษที่เธอเป็นคนก่อ โทษที่เธอกระทำต่อชายคนหนึ่ง ทำผิดก็ต้องยอมรับผิด หญิงสาวทิ้งอาหารที่ซื้อติดตัวมาลงพื้น เมื่อเห็นหนุ่มชายฉกรรจ์ในชุดสีดำมาล้อมรอบตัวเธอ ไม่มีคำถามไถ่ มีแต่จะต้อนให้เธอจนมุม สาวน้อยถอยหลัง ก่อนที่เธอจะถูกคลุมศีรษะด้วยผ้าสีดำ หลังจากปากสีชมพูอวบอิ่มถูกปิดด้วยเทปกาว มือของเธอถูกพันด้วยเทปกาวทางด้านหลัง ร่างบอบบางถูกดึงให้ไปที่รถ เธอเข้าใจว่ามันคือรถคันใหญ่อาจเป็นรถตู้หรือรถอเนกประสงค์ แอร์เย็นฉ่ำไม่ช่วยทำให้หัวใจของเธอที่เต้นอย่างรุนแรงเต้นช้าลงได้ และมันไม่ช่วยให้เธอหายกลัว แต่เธอจะกลัวไปทำไมเล่า ตอนนี้สิ่งที่เธอทำได้คือต้องตั้งสติ ในเมื่อครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรก แต่เธอไม่รู้ว่าครั้งนี้เธอจะรอดตัวไปเหมือนครั้งแรกหรือไม่ เพียงเวลาไม่นานอย่างที่คิด รถที่ขับก็ขับช้าลง มีเสียงเปิดประตู และมือใหญ่ๆของใครบางคนกระชากเธอจากรถอย่างรุนแรง กระทั่งเธอถูกเหวี่ยงลงที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งเธอเดาว่ามันคือพื้นพรมแข็งๆ นายท่าน เสียงนั้นทำให้พลอยจันทร์หูกระดิก ภาพความทรงจำหวนกลับมา นายท่าน ใบหน้าคมเข้มหล่อเหลา ลูกชายของท่านเจ้าสัว คุณอัครพล อัครเดชากุล คนที่เธอให้ท่ายั่วยวนเขา คนที่ไล่คนติดตามให้กลับไปตามคำขอร้องของเธอ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน และตอนนี้เธอกำลังชดใช้กรรมนั้น หญิงสาวแก้มร้อนผ่าว เมื่อนึกถึงจูบที่เร่าร้อนที่เธอจะจำได้ไม่มีวันลืม แขนของเธอถูกกระชากให้ยืนขึ้น ก่อนที่ผ้าสีดำจะถูกกระชากออกอย่างรุนแรง ผมเผ้ายาวๆ ที่เธอมัดเป็นหางม้าง่ายๆ ระเกะระกะใบหน้าเพราะลูกผม แต่ใบหน้ายังสวยหวาน เธอหรี่ตาลงเล็กน้อยเพราะแสงสว่างที่เข้ามาแทนที่ ก่อนที่เธอจะเห็นเขาอย่างถนัดตา ใช่ เขาจริงๆด้วย บุรุษใบหน้าหล่อเข้มคนเดิมที่เคยหลงใหลเธอจนนำมาสู่การหลอกล่อให้ติดบ่วงเสน่หาของเธอ นอกจากเขาที่จ้องเธอด้วยความคับแค้น เมื่อความทรงจำของเขาบ่งบอกว่า ลูกน้องคนสนิทจับเธอมาไม่ผิดฝาผิดตัว พลอยจันทร์รู้สึกกลัวนิดๆ ปลงหน่อยๆ เมื่อเห็นรอบข้าง ลูกน้องของผู้ชายร่างใหญ่สวมสูทสีดำยืนล้อมอยู่ประมาณ 3-4 คน พลอยจันทร์ เสียงห้าวทุ้มเรียกชื่อเธอทำให้ดวงตาดำสนิทหันมามองบุรุษร่างใหญ่ตรงหน้าอีกครั้ง มีแววหวาดหวั่นในดวงตาของเธอเพียงน้อยนิด หัวใจของเธอเต้นแรง แต่พยายามมีสติ เธอเห็นรอยยิ้มจากปากสีชมพูที่แสดงชัดว่าเขามีเชื้อสายที่ดี มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง เจอกันอีกแล้วนะ เขาทักทายทำเหมือนจะเอ่ย เขาทำเหมือนจะเอ่ยทักทายทว่ารอยยิ้มนั้นกลับเย้ยหยันอยู่ในที ดูเหมือนเธอจะไม่กลัวฉันเลยนี่นา เธอเลิกคิ้วเหมือนจะท้าทายเขา ทั้งที่เธอเองก็กลัวจะแย่อยู่แล้ว แต่เธอจำใจต้องเก็บกดความกลัวนั้นเอาไว้ ฉะนั้นดวงตาสีดำสองคู่จึงจ้องมองกันชนิดไม่มีใครยอมใคร มือใหญ่หนาของคนที่มีอำนาจเหนือเธอดึงเทปกาวออกจากปากของเธออย่างไม่ออมมือ หญิงสาวถึงกับสะดุ้ง เพราะมันทำให้เธอเจ็บจนมีเลือดซิบที่ริมฝีปากอิ่มสีชมพู เธอจ้องมอง เขาจ้องมองหยดเลือดนั้นเหมือนสาแก่ใจ แต่เธอใช้ลิ้นสีชมพูตวัดไล้เลือดซิบรสเค็มปะแล่ม ไม่แปลกใจหรอกที่คนอย่างเขาจะแค้นเธอจนต้องใช้ความรุนแรง เขามองตามลิ้นสีชมพูเล็กๆนั่น พลางขบกรามอย่างเคืองขุ่น ยอมรับว่าเธอยังคงมีผลต่อเขาอยู่มาก พวกแกออกไปก่อน แต่เสียงของพุทธิชัยเหมือนจะเตือน แต่เขากลับยกมือห้าม บรรดาพลพรรคบอดี้การ์ดจึงชักแถวกันเดินออกไป ทิ้งให้นายท่านกับสาวสวยอยู่กันตามลำพัง ดวงตาคู่คมยังคงจดจ้องใบหน้างดงามอย่างไม่ยอมผละไปไหน ดูเหมือนเราจะทำอะไรค้างกันอยู่ใช่ไหม พลอยจันทร์ เขาถามด้วยน้ำเสียง เย้ายวน ก่อนจะยิ้มเจ้าเล่ห์ เธอเม้มปากนิดๆขยับตัวอย่างอึดอัดใจ แม้จะรู้ว่าเขาคงไม่มีวันปล่อยให้เธอเป็นอิสระก็ตาม ดูเหมือนเธอจะไม่กลัวเลยนะ เขาถาม เมื่อผลักเธอลงบนเตียง อันที่จริงเธอไม่รู้ด้วยว่ามีเตียง เพราะมันอยู่ข้างหลัง มันไม่ได้นุ่มน่านอนสักเท่าไหร่แต่ก็คงเหมาะกับเชลยอย่างเธอจะหวังอะไรมากเล่า ไหนล่ะ ผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนแล้ว คนที่อยากอยู่กับฉันตามลำพัง อยากเป็นคนขับรถของฉันดูสักครั้งในชีวิต คนที่อยากดื่มไวน์ดีๆ หญิงสาวหลับตาลง เม้มปากแน่น เจ็บข้อมือที่ถูกตัวของเธอทับอยู่ และตอนนี้เธอก็กำลังถูกเขาปีนขึ้นคร่อมร่างของเธอ เข่าของเขาแทรกระหว่างขาของเธอ ที่พยายามจะหนีบเข้าหากันอย่างหวาดหวั่น เธอตาโตนิดๆ เมื่อเห็นเขาปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตสีอ่อนที่เขากำลังสวมอยู่ทีละเม็ด อย่างใจเย็นจนเห็นแผงอกแกร่งที่เธอเคยเห็นมาแล้วเพียงแวบเดียว ก่อนที่เธอจะหนีออกมาจากโรงแรมจิ้งหรีดนั่น ไม่ช้าเสื้อเชิ้ตตัวนั้นก็ถูกกระชากทิ้งไป อย่างไม่ไยดี ก่อนที่มือหนาจะลดลงมาที่เธอ มันเลวร้ายที่สุด บอกได้คำเดียวว่าเธอเจ็บ เพราะแรงจากมือเขาที่กระชากเสื้อเนื้อดีของเธอขาดติดมือของเขา ทำให้ผิวนวลขาวมีรอยแดง ทว่าพลอยจันทร์กลับเม้มปากแน่น ไม่ยอมร้องออกมาสักเพียงนิดเดียวให้เขาได้ยิน เธอได้ยินเสียงลมหายใจของอัครพล ที่ฟังดูจะหอบนิดๆ เมื่อเห็นว่าเธอช่างเย้ายวนต่อหน้าเขาแค่ไหน จริงอยู่ว่าเขาอาจเคยเห็นแต่ไม่เต็มตาถึงขนาดนี้ เพราะเขาหลับคาอกของเธอซะก่อน แต่ตอนนี้เธอกำลังจนมุม และกำลังยอมรับชะตากรรมที่เธอเคยทำกับเขา อัครพลมองเธอเหมือนไม่เคยเห็น เขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาเห็นร่องรอยความหวาดกลัวจากเธอเพียงน้อยนิด นี่แม้แต่เสียงของเธอสักแอะก็ไม่มีให้ได้ยิน มือใหญ่หนาจึงลงทัณฑ์เธอหนักขึ้น พลอยจันทร์หันหน้าหนี เธอเจ็บที่เขาบีบผิวเนื้อของเธออย่างกักขระ และกระชากกระโปรงของเธอออกจนขาดวิ่นติดมือ ไม่ช้าร่างกายของเธอก็ปรากฏต่อหน้าเขาโดยไม่มีอะไรปิดบัง นาทีของการเอาคืนกำลังจะเริ่มแล้ว หญิงสาวพยายามหันหน้าหนี เมื่อเขาจงใจก้มลงฟอนเฟ้นปทุมมาศบดขยี้เรือนร่างอวบอิ่ม กะให้เธอแหลกสลายคามือใหญ่ ให้สาสมกับที่เขาถูกเหยียบย่ำศักดิ์ศรี พลอยจันทร์ผวานิดๆ เมื่อเขาลุกขึ้น เพื่อปลดตะขอกางเกง ก่อนจะสวมเครื่องป้องกันต่อหน้าต่อตาของเธอ ความหวาดหวั่นจึงเกิดขึ้นบนสีหน้านวล ไม่คิดเลยว่าเขาจะอลังการขนาดนี้ เธอคงไม่ขาดใจไปก่อน ใช่ไหม จบแล้วนะคะ บ่วงเสน่หาพิศวาสร้อนตอนที่2เนอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ เพราะว่าตาก็มีรายได้ทางนี้อย่างเดียวเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะช่วยเหลือนะคะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ